ไปทุกคนนี่เราก็แต่งตัวให้นาเรียบร้อยแล้ว นี่ มา
ตายเนี่ย
โอ
เห็นย่าแล้้ว สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ channel พี่บิวน้องหนู and น้องฮันนา วันนี้นะคะเราจะพาฮันนาไปเที่ยวบ้านย่านะคะ ทุกคนเราจะจับฮันนานะแต่งตัวเป็นเบบี้ทรีนะคะ ดูซิว่าจะเหมือนขนาดไหนแล้วก็ย่าเขาจะทำหน้าตายังไงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปเลยจ้า
นี่ทุกคน
มาแล้ว
นี่คือ หมวกหมวกวิก <laughs> น่าจะได้ลองใส่ให้น้องดูหน่อยนะ อย่างไหนอ่ะเดี๋ยวใส่ก่อน อุ้ยอุ้ยใส่แล้ว เป็นยังไงนะ นี่เราก็แต่งตัวให้นาเรียบร้อยแล้ว นี่ มาเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์คุณย่าของฮันนาเลยนะ
ไป
ว่าเขาจะเป็นไงบ้างมีอาการเป็นยังไงบ้างจะตื่นเต้นขนาดไหนนะเวลาเจอหลานแต่งตัวเป็นตุ๊กตาน่ารักแบบนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไป ไปเล
ลุย
ย ทุกคนน้องหนูก็จะไปส่งของให้น้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะคือเขาลำบากมากแล้วเขาก็มีลูกอ่อนเหมือนกันเป็นเด็กผู้หญิงนะคะเขาก็ต้องการพวกเสื้อผ้าของใช้อะไรเนาะ
พอดีเขาพยายามทักมาจางคางข้อความหลายครั้งแล้วเนาะ
ใช่ทุกคนเนี่ยเป็นพวก เครื่องปั๊มนมเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้ากันเปื้อนเป็นหมวกอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะส่งต่อให้เขานะคะนิดๆหน่อยๆนะคะคือเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ
มีเครื่องปั๊มนมผม อันนี้หน่อยเนาะ โอเค ไปโอเคเดี๋ยวเราจะแวะส่งที่ไปรษณีย์ก่อน
ไปเดี๋ยวเราจะแวะ อืม
ไปเลย
ไปเลย
อ้าว
ลาบูลาบูลาบู บูบู ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ไปรษณีย์กันแล้วนะคะนี่ของเตรียมมา พาฮันนามาส่งของให้ เอฟ ซี ค่ะ
เรา เนาะเราเอาฮันนาส่งไปด้วยได้เลยไหมเนี่ย
ใครอยากได้ฮันนา ซี เอฟ ได้เลยวะ นี่ไปรษณีย์ ไปรษณีย์อยู่ที่นี่นะคะ ให้อยู่เหรอพี่ ว่าเขาก็มีลังให้อยู่เหรอ
ผมก็ถามดอก
ฮะ
จะเอาลังแบบไหนอ่ะ
มาส่งของค่ะ
น่าจะใส่งองูอะครับ
งองูใช่ไหมคะ นี่เราก็จะใส่อันนี้ให้เขานะทุกคน จริงจริงจริงเนื้อหน้านะเพิ่งจะตื่นนอนใช่ไหมคะลูก
ตื่นนอนยัง ตื่นได้แล้วมั้ง
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะ
ตื่นยัง
ยิ้มหน่อยค่ะ มองกล้องเดี๋ยวนี้รู้จักกล้องด้วยนะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปบ้านย่าต่อเลยนะคะ ไป ฮันนาอยากจะเจอย่าแย่แล้วแหละ คิดว่านะดู
ฮันนาบอกว่าไม่ใช่อยากจะเจอย่าเมื่อไหร่จะได้ถอดหมวกหัวร้อน
หมวกอันนี้
หมวก หมวกหมวกดีกว่า ถึงหน้าเปล่า
เหมือนตุ๊กตาใช่ไหมคะ ถึงแล้วจ้าคนเห็นหลังคาไหมนี่บ้านย่ากำลังทำหลังคา ช่างก็อยู่ข้างบนนู่น
เขาก็ทำ ไปถึงแล้ว
ไปเราจะเข้าไป
นี่บ้านเขากำลังก่อสร้างเหมือนกันยังไม่เสร็จนะครับ บ้านของย่า
บ้านย่า คือ
โอ
ถึงย่าแล้้ว
<laughs>
ไปล้างมือก่อนเห็นเห็นร้านปุ๊บต้องรีบล้างมือเลย
ไปล้างมือก่อน
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาก็เป็นทวดของของฮันนานะครับ
เอา เอา
เป็นทวดของฮันนา
เอาหอบุญงาเอาออกให้ก่อน
เอาหมวก หมวกคลุมหน้า
เจอหมวกของหน้า
โอ้ย
เอ
เขาทำไมเอาหนีบเอวได้นะ
ต้องไง
อย่าย่ามือขออุ้มก่อนแล้ว
แล้วเขาอุ้มมาคิดถึงจะตายเนี่ย คิดถึงจะตายเนี่ยคิดถึงไม่ได้เนี่ยนะ
ที่ถึงจะตาย
โอ้กินเลยค่ะอุ้ย
นี่ อันนี้ว่ามันน่านะอย่างมันมามันโทรไปหาตัวเจ้าคนนั้น
กลับมาเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ย่า
อืมเราไปหายา
จะ จะ
เอาทำไมนิ่งเหมือนตุ๊กตาเลย นิ่งเหมือนตุ๊กตาเลย
ไม่ยิ้มเลย ไม่ยิ้มเลยว่ะ
น้อยน้อย ลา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 
ยิ้มละยิ้มละ
ยกกันยก
เหนื่อยนะ คนบิ้วอ่ะเหนื่อยเหนื่อย
ฮะเอาไหม เอากล้วยก่อนลูก เอาไหม นี่ จับกล้วยไหม จับกล้วยก่อน
คือใหญ่ไปเปล่า
เอา <laughs>
น้ำหนักกว่า จับได้ไหมได้ไหมได้ไหม
จับเลยจับเลย จับเลยจับเลย
ไม่ได้อุ้มไม่ได้ไม่ได้
แม่กินแทน
กินกล้วย
กินกล้วยแทน
บ้านย่ามีกล้วย
เอาเอาเอาอย่าร้องไม่ร้องไม่ร้องเอา
ให้อย่างมา
เอา
ไม่อยากนั่งไม่อยากนั่งไม่นั่ง
ไม่ร้อง เอาร้องแล้วร้องแล้ว ไม่ชอบนั่งไม่ชอบนั่ง
มานั่ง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 
ไม่ชอบนั่งไม่ชอบนั่ง ร้องทำไมอะลูก
อ่านั่งมานั่งอ่ะยา
ไม่ร้อง ไม่ร้องค่ะไม่ร้องค่ะอ้าวงานเข้าแล้วแม่ <laughs> ไปเลยด่วนเลย จะเอาอยู่ไหมลองดู
เดี๋ยวดูย่าเอาอยู่ไหม
ดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่ ทำไมทำไมลูกทำไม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 
นี่ละ
ตาเอ
เรียบร้อย
ดูดิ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 โอ้ยโอ้ย
ไปเลย
โอ้ยดูดิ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  ดูข้างนอกดิ
ไปก่อนพาไปเที่ยวกันพาย่าไม่ค่อยได้ไปเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ หลานก็ไม่เคยได้ชิน <laughs> นานๆทีได้ไปอุ้มน้องก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ไปได้รอให้โตสักหน่อยก่อนเนาะน้องเพิ่งได้ห้าเดือนก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ให้โตสักหน่อยก่อนเดี๋ยวได้เลี้ยงแน่นอนเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเอามา ฝากย่าเลี้ยงนี่แหละ
ดีละ
โอเคไหม
โอเคละ
เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่ พี่หยางไม่เป็นไรเลยอ่ะไม่เป็นไรเลยอ่ะ <laughs> ไอ้ว่าดีขึ้นไง
ทุกคนกะว่าจะพาฮันนามาเซอร์ไพรส์ย่าเนาะแต่ฮันนาเซอร์ไพรส์เรากลับนะทุกคนงอแงดูดิ
กลายเป็นงองแงนะ
หมวกแบบไม่ เอาแล้วตอนนี้คือแบบ
ถอดมงถอดหมวกหมดเลยตอนนี้
ต้องกลับ กลับแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ผิดแผนนะครับโอเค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 ไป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 เซเว่นไปเซเว่นนะ
ไป ไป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  ไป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  ไปเซเว่นเซเว่นไปเที่ยวเชเว่นดีกว่าเชเว่นดีกว่า
อ่าไปเซเว่นไปเซเว่น โอเคไปเซเว่นนะลูกไปเซเว่นนะ
ไปเที่ยวเชเว่น นั่น
อย่าเป็นเซเว่น
นั่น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 
อ่าเซเว่นนี่หูผึ่งเลย
หูพึ่งเลยเชเว่นนะ
โอเคเราไปเซเว่นนะลูกนะไปเซเว่นนะโอเคไปเซเว่น
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะทุกคนฮันนากินนมแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ